ท่านนักสู้เลยแหละ คือการปฏิบัติเนี่ยบางที ครูบาอาจารย์ท่านก็เอาจริงไง เอาจริงแล้วก็เอาชีวิตเข้าแลก คือภาวนาแบบเอาเป็นเอาตาย เราก็เลยเห็นว่าสายกรรมฐานที่เราเข้าไปอยู่แต่ละปีแต่ละปีนะมัน มีพระที่ดีๆยังมีเยอะ มีมาก เราก็ทำให้เรามีความสุข แล้วเราก็แต่ที่จะออกเนี่ยก็เพื่อว่าไปตามไปตามรอย ปฏิปทาก็ไปตามวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีพระธาตุที่ที่มีชื่อเสียงนะแต่เราจะเดินไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราออกเดินน่ะมันได้อะไรมากกว่า มากกว่า มันมีมีการภาวนามีธรรมมีสติทุกอย่างมันอยู่ในตัวหมดเลย ได้อะไรเยอะเยอะ ทุกคนเนี่ยได้ยินได้ฟังแล้วอ่ะมันจากเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเชื่อนะ เรื่องโลกียะโลกุตระมีจริงเหรออย่างเงี้ยใช่ไหมจิตเจตสิกรูปแล้วก่อนเราก็ไม่ไม่เคยคิดหรอก เรื่องอารมณ์เรื่องกิเลส เรื่องสติ ใช่ไหมพอเรามาเห็นการทำงานของอกุศลแดงมันทำงานเป็นแผงเป็นชุดเนี่ยเราก็เห็นภัยเราก็กลัวใช่ไหมแต่นี้มันก็มีอีกฝั่งหนึ่งมหากุศลจิตที่เป็นเห็นไหมโสภณะที่มันเข้าประกอบตัวเหลืองเวลามันเข้าเมื่อก่อนพอมันพอเราเห็นอย่างเงี้ยพอมันเข้าปุ๊บใจเรามันก็เกิดตามองค์ธรรมนั้นจริงๆนะ เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติเราจะเห็นว่าเลยเออไอ้แผงเหลืองกับหรือแผงแดงมันเข้ามากกว่า ใช่ไหมเพราะเราเราเราหลับตาเรานิมิตเราเห็นเลย อันนี้ใจเราแดงหรือเหลือง นะไอ้แดงนี่คืออกุศลเหลืองนี่คือฝ่ายกุศล เห็นไหมโอ้ศรัทธาสติมีความเบามีความอ่อนมีความควร มีปัญญาเห็นไหมทุกอย่างมันเข้ามาแบบด้วยใจที่เป็นอะไรแล้ว ตัตตระมัชฌตตาคือเป็นกลางๆธรรมมันเป็นสิ่งที่ปราศจากบุคคลตัวเราเขาจริง จริงคือเขาทำงานของเขาใช่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นกุศลอกุศลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นของเขา ด้วยเหตุด้วยปัจจัย เดี๋ยวแม่มาก็เป็นกุศล ก็มาด้วยเป็นการปรุงแต่งเป็นความคิดเป็นความคิดที่เป็นกุศลในฝ่ายดีใช่ไหม ฉะนั้นคนเราไม่คิดก็ไม่มี แต่คนที่บอกว่าไม่คิดคือคนที่ไม่รู้เท่าความคิด ใช่ไหม แม้กระทั่งคนทำความสงบทำสมาธิเนี่ย มันก็ต้องมีตัวสติ สตินี้คือเป็นการปรุงแต่งของจิตเหมือนกัน ถ้าไม่มีสติสมาธิก็จะไม่เกิด ก็ต้องอาศัยสติอยู่กับลมหายใจอยู่คำบริกรรมบ้างก็ได้ อยู่กับอะไรอยู่เกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในตัวเองนะ ถ้าไปเกาะข้างนอกนี่ไม่ใช่สมาธิแล้วเป็นการส่งจิตไปคิดแล้ว นะแล้วนั่งทำอะไรเนี่ยถ้าเรามีสติคือสติมันเป็นการปรุงแต่งที่ดี ไอ้นู่นก็เป็นโลภะโทสะโมหะก็เป็นการปรุงแต่งที่ไม่ดี เออก็เลยพอเราเข้าใจองค์ธรรมสภาวะเขาทำงาน มีศรัทธามากและสนุกในการปฏิบัติโยมแม่จริงๆมันสามารถจับรู้หลักแล้วก็ไล่กิเลสเป็นชัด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 แบบเอออ๋อ มันเกิดอ๋อมันเกิดอ๋อพอมันเกิดปุ๊บเอ้าทำไมถ้ากุศลเกิดทำไมอกุศลไม่เกิดอ่ะ เห็นไหมทำไมต้องเจริญกุศลเห็นไหมทำไมต้องรักษาใจให้เป็นกุศล เพราะว่าถ้าเราไม่รักษาถ้าเราไม่เจริญ อกุศลก็เกิด เขาเรียกเปิดช่องให้มัน